เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ข้อสอบข้อนี้นะครับ เป็น PAT หนึ่งตุลาปี ห้าสอง เป็นเรื่องลำดับอนุกรม โจทย์กำหนดมาว่าถ้า an เป็นลำดับเลขคณิต ซึ่งลิมิตของก้อนนี้มีค่าเท่ากับ สี่ แล้ว square root a สิบเจ็ด ลบ a เก้า ส่วน สอง ได้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้พี่แบงค์บอกว่า เอ่อ ตัวลิมิตตัวนี้ทำไงดี เห็นข้างบนนี้เราทำผลต่างกำลังสองได้ไหม ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ ถ้าทำผลต่างกำลังสองตัวนี้มันก็คือ an บวกหนึ่งลบ an คูณอยู่กับ an บวกหนึ่งบวก an ถูกไหมครับ หารด้วย n แล้วโจทย์บอกว่ามันมีค่าเท่ากับ สี่ อยู่ ปกติ an บวกหนึ่งลบ an ในลำดับเลขคณิต เราบอกว่าลำดับเลขคณิต an มีค่าเท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d โดยที่ d dog ตัวนี้คือตัวที่ติดกันลบกันถูกไหมครับ มันคือ an บวกหนึ่งลบ an ยกตัวอย่างเช่นบอกว่า d dog เกิดจาก a สองลบ a หนึ่ง อันนี้ หรือไม่ก็เท่ากับ a สามลบ a สอง ก็ได้ ดังนั้นตัวนี้พี่แบงค์บอกว่า an บวกหนึ่งลบ an ไอตัวแรกเนี่ย ไอตัวแรกเนี่ย มันก็คือ d dog เลยปะครับ แต่ไอตัวข้างหลังอะ an บวกหนึ่งมันคือ a หนึ่งบวกกับ n บวกหนึ่งลบหนึ่งคูณ d dog แล้ว an ล่ะครับ an คือ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d dog ส่วน n นะครับ โอเค ทีนี้ยังไงต่อ ตัวนี้ a หนึ่งบวก a หนึ่งก็คือ สอง a หนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งตัวนี้ตัดกันทิ้งไป ก็เลยกลายเป็น nd dog n กระจายเข้ามา เอ่อ d dog กระจายเข้ามา ก็เลยกลายเป็น dn เอ่อ เขียนเป็น nd เหมือนกันแล้วกันเนาะ เป็น nd ลบ d dog หารอยู่กับ n ถ้าพี่แบงค์กระจาย d dog เข้ามา ตัวนี้ก็คือกลายเป็น สอง a หนึ่ง d dog ตัวนี้รวมกันกลายเป็น สอง n d dog กำลังสองด้วย ลบกับ d dog กำลังสองส่วน n โดยที่ลิมิตของ n เข้าใกล้สี่ เอ่อ เข้าใกล้ infinity มีค่าเท่ากับ สี่ ยังจำสูตรลิมิตได้ไหมเอ่ย เราบอกว่าลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ a n กำลัง a เล็ก ของโอเคเดี๋ยวเขียนดีๆนะ a n กำลัง a เล็กบวกจุดจุดจุดหารด้วย b n กำลัง b เล็กบวกจุดจุดจุด ไปเรื่อยๆ ก็เลยกลายเป็น ถ้า a น้อยกว่า b แล้ว ลิมิตจะได้เท่าไหร่ครับ ได้ศูนย์ถ้า a เล็กเท่ากับ b เล็กลิมิตได้เท่าไหร่ครับ ได้สัมประสิทธิ์หารกัน แต่ถ้า a เล็กมากกว่า b เล็กล่ะครับ ตอบหาค่าไม่ได้ ซึ่งในข้อนี้เนี่ย ถ้าเราดูจากดีกรีเราดูจาก n ข้างบนกับข้างล่างมันเท่ากันตอบสัมประสิทธิ์หารกัน ดังนั้นมันเลยกลายเป็น สอง d dog กำลังสองมีค่าเท่ากับสี่ สองตัดสี่เหลือสอง d dog เลยมีค่าเท่ากับบวกลบ root สอง โอเคนะครับ แต่ทีนี้เราลองกลับมาดูเงื่อนไขดิเอ่อว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งสองตัวไหม มันไม่มีเงื่อนไขเลยว่า an ห้ามเป็นเลขคู่เลขเอ่อเป็นเลขบวกเลขลบ แปลว่า d dog สามารถใช้ได้ทั้งสองตัว ทีนี้พี่แบงค์มาโฟกัสที่คำถามละ square root a สิบเจ็ด ลบ a เก้า โจทย์บอกว่า square root a สิบเจ็ด ลบ a เก้า หารด้วยสอง จะได้เท่าไหร่ แล้วบอกว่า a สิบเจ็ด ก็คือ a หนึ่ง บวก สิบหก d dog a เก้า ก็คือ a หนึ่ง บวก แปด d dog โอเค ถ้ากระจายเครื่องหมายลบเข้าไปมันก็กลายเป็นลบ แปด d dog จริงไหมครับ หารสอง a หนึ่ง กับ a หนึ่ง ก็ตัดกันทิ้ง มันก็เลยกลายเป็นลบเอ่อ root แปด d dog หารสอง สองตัดแปดก็เลยเหลือสี่ มันก็เลยกลายเป็น root ของ สี่ d dog แต่ทีนี้ถ้า d dog เอาค่าก้อนนี้ลงมาแทนค่า มันก็คือบวกลบ root สองตัวนี้ มันจึงมีค่าเป็น square root ของบวกลบ สี่ root สอง แน่นอนละครับ ตัวลบใช้ไม่ได้ จึงมีค่าเท่ากับ square root ของ สี่ root สอง ข้อนี้นะครับ โจทย์เป็นโจทย์ที่ไม่สามารถตอบได้ เพราะว่าคำตอบของข้อเติมคำเนี่ย มันจะต้องเป็นจำนวนทศนิยมที่สามารถระบุค่าได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ย มันเป็น root ของ สี่ root สอง มันคือ สอง แล้วก็รากที่ สี่ ของ สอง เหตุผลเพราะอะไรครับ ถ้าพี่แบงค์แยก root มันคือ root สี่ แล้วก็ root ของ root สองป่ะ root ของ root สอง ก็คือกลายเป็นรากที่ สี่ ของ สอง ทีนี้ถ้าเรามาประมาณค่ากันรากที่ สี่ ของ สอง สมมุติถ้าอยากจะทำให้เสร็จเลยนะครับ รากที่ สี่ ของ สอง <coughs> เรารู้ว่า รูทสองมีค่าเท่ากับเอ่อมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ถูกไหมครับ โอเค พี่แบงค์ทำแบบนี้นะ ตัวนี้มันก็คือสองแล้วก็รูทของ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็ต้องไปหาค่าของรูท หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ อะครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่ รูทของ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ มีค่าโดยประมาณก็คือ หนึ่งจุดสอง เพราะว่า สิบสอง สิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นโดยค่าประมาณก็จะตอบ สองจุดสี่ แต่ข้อนี้จริงๆแล้วเขาเลิกทำกันตั้งแต่บรรทัดนี้แล้วนะครับ ถือว่าโจทย์ผิด โอเคนะครับ